ทุกคนครับนี่คือเสียง ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ท่อไดโวนะครับท่อไดโวซึ่งเป็นไดโวสั้นนะครับนี่ไดโวสั้น ตอนนี้เสียงคือดังมากนะครับดังมาก เดินหอบด้วยโคตรโหดเดินหอบด้วยเป็นไง โอ้โหอันนี้รถของน้องมิกนะครับน้องมิก ที่เคยมาถ่ายคลิปกับผมบ่อยๆนะครับดูดูท่อเขาดูท่อ อู้ นี่ครับเป็นท่อไดโวตัวนี้ไดโว Racing Shop โคตรดังเลย โอเค อ่ะเจ้าของรถมาแล้วเจ้าของรถมาแล้ว เอาไปสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อู้ บายบาย